สถานการณ์ดอกเบี้ยที่จะเปลี่ยนแปลงกำลังใกล้เข้ามาอย่างตื่นเต้นและท้าทาย ฟินโนมีนา มองว่าคณะกรรมการนโยบายการเงิน กนง.มีโอกาสสูงที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายในการประชุมวันที่ แปด ตุลาคมนี้ แต่เรื่องนี้ก็มีประเด็นที่น่าขบคิดและโต้แย้งไม่น้อยเลยทีเดียว นายชยนนท์ รักกาญจนันท์ผู้ก่อตั้งและที่ปรึกษาหลักของบริษัทหลักทรัพย์นายหน้าซื้อขายหน่วยลงทุนฟินโนมีนาจำกัดได้เปิดเผยความคิดเห็นเกี่ยวกับการประชุมครั้งนี้ว่าหากไม่เกิดการลดดอกเบี้ยในรอบนี้อาจเป็นไปได้ว่าจะไม่มีโอกาสลดอีกแล้วเพราะเงินเฟ้อที่คาดการถึงปลายปีหน้ายังคงมีแนวโน้มจะถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่สำคัญอย่างยิ่ง ผมมั่นใจว่าการที่แบงก์ชาติมีผู้ว่าการคนใหม่มีเป้าหมายในการลดดอกเบี้ยอย่างน้อยหนึ่งครั้ง ก็เป็นสัญญาณที่ชัดเจน ตลาดพันธบัตรเองก็สะท้อนถึงความคาดหวังนี้แล้วจากบอนด์ยิลด์ที่ลดลงก่อนหน้าจึงไม่น่าจะมีความประหลาดใจแต่อย่างใดนายชยนนท์กล่าว ถ้าเกิดการลดดอกเบี้ยจริงกลุ่มธนาคารจะยังคงแข็งแกร่งจากผลการดำเนินงานและอัตราการจ่ายเงินปันผลรูปแบบการเคลื่อนไหวของหุ้นกลุ่มนี้ยังช่วยพยุงดัชนีตลาดหุ้นไทยให้คงที่ได้นอกจากนี้บรรยากาศการลงทุนยังได้รับแรงหนุนจากนโยบายรัฐบาลที่ได้รับการตอบรับในเชิงบวกจากทั้งนักลงทุนและบริษัทโบรกเกอร์ซึ่งสามารถส่งผลให้ตลาดหุ้นไทยมีโอกาสฟื้นคืนได้ดีโดยเฉพาะในช่วงที่ตลาดเอเชียได้ประโยชน์จากช่วงที่สหรัฐเข้าสู่ silent period ไม่มีปัจจัยลบมากดดัน อย่างไรก็ดีภาคเศรษฐกิจจริงยังเป็นเรื่องที่น่ากังวลเมื่อธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชีย เอ ดี บี ได้ปรับลดคาดการณ์การเติบโต GDP ของไทยเหลือเพียง สองเปอร์เซ็นต์ สำหรับปีนี้และคาดว่าจะต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ในปีถัดไปหากมาตรการเศรษฐกิจของรัฐบาลในช่วง สี่ เดือนนี้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงให้เป็นรูปธรรมได้โดยเฉพาะโครงการคนละครึ่ง พลัส ที่คาดว่าจะช่วยกระตุ้น GDP ได้เพียง ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ แม้การคาดการณ์โครงการคนละครึ่ง พลัส จะชี้ว่าอาจเพิ่ม GDP ได้ถึง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ผมมองว่าในสถานการณ์ปัจจุบันมันคงไม่ถึงเพราะคราวนี้ไม่เหมือนครั้งก่อนที่เศรษฐกิจมีเครื่องยนต์อื่นที่ยังทำงานอยู่ดี แต่ตอนนี้หลายปัจจัยหยุดชะงักไปแล้ว จึงเป็นไปได้ที่การกระตุ้นจะทำได้ไม่เกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ทำให้เศรษฐกิจไทยปีนี้น่าจะเติบโตต่ำกว่า สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นายชยนนท์ให้ความเห็นอย่างละเอียด แต่ที่น่าสนใจและอาจก่อให้เกิดความเห็นที่แตกต่างกันก็คือหากกนง.ตัดสินใจไม่ลดดอกเบี้ยในการประชุมนี้ในขณะที่มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจยังล่าช้าอาจเกิดแรงขายทำกำไร Sell on Fact ในตลาดหุ้นเนื่องจากนักลงทุนมองว่าต้นทุนทางการเงินยังสูงและเศรษฐกิจไทยยังเปราะบางการไม่ลดดอกเบี้ยจึงอาจทำลายบรรยากาศการลงทุนได้อย่างมาก แน่นอนว่าการตัดสินใจนี้ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยและคำถามสำคัญที่เราควรถามตัวเองก็คือถ้าไม่ลดดอกเบี้ยจริงๆเกิดจากเหตุผลอะไรเพราะจากข้อมูลและเงื่อนไขที่เห็นดูเหมือนว่าการลดดอกเบี้ยจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสมที่สุดอยู่แล้วคุณคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้พร้อมจะร่วมอภิปรายในความคิดเห็นด้านล่างไหม